สวัสดีค่ะ Donut Channel นะคะ วันนี้โดนัทจะมารับสมาชิกใหม่กลับบ้านกันค่ะ เพื่อนคุณแม่ใจดีนะคะ ให้หมามาเลี้ยงหนึ่งตัวเป็นพันธุ์ชิวาว่าขนยาวค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องเป็นไงโตแค่ไหนแล้วนะคะ ไปดูกันเลย Hello น่ารักมากอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตัวนี้มีนม
อุ้ย อุ้ย อุ้ยมันมาแล้วอ่ะ
เอาหนูจับเดี๋ยวมันวิ่งเข้า
อุ้ย อุ้ย สวัสดีค่ะ
อันนี้พ่ออันนี้พ่อ
สีดำตรงนี้พอดีนะเป็นหมีก็ได้นะ
เป็นน้องหมีเนี่ย
หมีแพนด้า
นั่นแหละตัวนั้นเลย มานี่เร็ว
กี่เดือนนะคะ
ยังเดือนกว่าลูก
วัคซีนแล้วใช่ไหมที่โอบอก
วัคซีนยัง
อ๋อยังใช่ป่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบสองเก๋ต้องพาเขาไปวัคซีนเข็มแรก
อ๋อโอเค
save save เขาไว้ไปถึงบ้านก่อนก็ได้
อุ้ยน่ารัก
เขาชอบให้เกาท้องเลย
กายกาย
เดี๋ยวถึงเวลาก็ต้องไปตัดเล็บ
เออเอย
โอ้ยท็อฟฟี่ กลัวเขาไม่รักเธอหรอ
อ้วนมากอ่ะ
ไปอยู่ด้วยกันนะลูก
กลัวกลัว
นะ
กลัว
อ่ากันเขาดิ้นเพราะว่า
น่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้ทำความสะอาดแล้วเหรอป๊า
ใช่
ดีแล้วให้แม่พักๆหน่อย
<laughs> สบายเลยดูดิ
เอาแม่ไปด้วย
เอ้ยไม่ได้
อย่างเงี้ยมองใหญ่เลยอ่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากรับน้องมาจากกรุงเทพค่ะนี่ น้องเป็นชิวาว่าขนยาวนะคะ เป็นเพศผู้โดนัทได้ตั้งชื่อให้น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องชื่อว่าโซดา อ่าฮะก่อนที่โดนัทจะรับน้องมานะคะ โดนัทก็ได้ซื้อของพวกอุปกรณ์อาหารให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อให้ดูกันว่าโดนัทซื้ออะไรมาบ้าง อันแรกนะคะก็จะเป็นกระดาษทิชชู่เปียก อันนี้เลย อันนี้สำหรับน้องหมาน้องแมวโดยเฉพาะนะคะ มีหนึ่งร้อยแผ่น อันนี้พี่พนักงานเขาแนะนำมา ต่อมานะคะเป็นปลอกคอน้อง นี่ กำลังจะถึงเทศกาลคริสต์มาสพอดี น้องยังตัวเล็กอยู่เลยไม่รู้ว่าน้องจะใส่ได้ไหม ต่อมาก็จะเป็นของเล่นน้องกันบ้างนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นอันนี้เลย พี่พนักงานเขาบอกมาว่าถ้า น้องกัดหรืออะไรก็ไม่เป็นอันตรายนะคะ น้องสามารถกลืนแล้วก็ ปูดปูดออกมาได้ นี่อันนี้เลย ต่อไปชิ้นที่สองนะคะ คือน้องชอบชิ้นนี้มาก นี่อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตานะคะ น่าจะเป็นมังกรปะ ต่อไปจะเป็นพวกอาหารของน้องนะคะ น้องก็จะกินอาหารเม็ดเป็นเม็ดเล็กนะ นี่จะเป็นยี่ห้อนี้เลยค่ะ นั้นลองซื้อมาเป็นหนึ่งกิโลก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นนมแพะ นี่เลย อันนี้สามารถผสมกับอาหารเม็ดได้เพื่อให้มันแบบนิ่มๆขึ้น ต่อไปจะเป็นแผ่นฉี่ของน้องนะคะ จะบอกว่าน้องฉลาดมากเลย น้องสามารถฉี่บนแผ่นได้แล้ว
ติ๊งติ๊งติ๊ง
เป็นชาโคนะคะ มันจะได้แบบซึมซับกลิ่นได้ดีมากขึ้น ตัวแผ่นมันก็จะเป็นแบบนี้เลย สามารถกางออกมาได้ มี ห้าสิบ แผ่นนะคะ ขนาดก็จะเป็น สี่สิบห้าคูณหกสิบ เซนติเมตร นี่เลย แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ซื้อมานะคะ ก็จะเป็นถาดข้าวของน้องโซดานะคะ อีกฝั่งหนึ่งใส่อาหารเม็ดอยู่ตรงนู้น <laughs> อันนี้ก็จะไว้ใส่แบบน้ำเป็นสองหลุมแบบนี้นะคะ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ที่พี่พนักงานเขาแนะนำมาสำหรับคนที่เลี้ยงเบื้องต้นนะคะ เดินไปเลย จะไปปล่อยวัด ดูมัน เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าทำไมถึงได้น้องตัวนี้มานะคะ ก็คือเริ่มแรกนะคะ หมาของเพื่อนแม่เนี่ยออกลูกประมาณสี่ตัว และเพื่อนแม่ก็ถามว่าอยากได้น้องไหม แม่ก็บอกอยากได้นะคะ แต่น้องเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรง เลยจะให้เพื่อนแม่ดูแลไปก่อนสักพักหนึ่งนะคะ แต่ไม่นานน้องก็เสียชีวิตลง ก็เลยไม่ได้น้องตัวที่สี่มานะคะ แต่เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเพื่อนแม่เนี่ยพิมพ์มาบอกว่า มีหมาตัวหนึ่งหลุดจองนะ เพราะว่าเขามีสุนัขพันธุ์อื่นนะคะ ยังจะเอาอยู่ไหม แม่รัฐก็บอก เอาก็เลยได้น้องมา แล้วประจวบเหมาะกับที่โดนัทไปฉีดวัคซีนที่กรุงเทพพอดีเลยนะคะ ก็เลยเอาน้องมาพร้อมกันเลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรับสมาชิกใหม่เข้าบ้านนะคะ ถ้าใครชอบน้องโซดาเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe รอไว้เลย เดี๋ยวจะมีคลิปน้องออกมาเรื่อยๆแน่นอนนะคะ นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย โซดา
โอ้
โน้ คนถ่ายเก่ง
ยังยังยัง ยังเลย
คนถ่ายเกรงมาก
โซดา เก่งเก่งมากเก่งมาก
นั่นแหละเรียกโซดาเขาก็หันมานั่นแหละ
เก่งมาก ไม่ร้องไม่ร้